วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
อย่างแรกที่เราต้องพูดถึงเลยก็คือทำไมภาพมันแตกครับคนดูอ่าเดี๋ยวผมให้คนดูดูแบบนี้นะฮะ นี่คือสิ่งที่คนดูควรจะเห็นแต่ไม่ผมผมนี่ซูมเข้าไปนะฮะเพื่อที่จะให้มัน เต็มจอนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits กันนะครับมีหลายๆคนขอให้ผมเล่น Blox Fruits นะแต่ว่าก็ไม่ได้เล่นนานหรอกอาจจะเล่นอาจจะเล่นอ่าอันอื่นบ้าง ผมเล่นเป็นไรเดอร์นะฮะแล้วก็ยืนยันไปใช่แล้วครับผมเนี่ย ผมจะไปตีตีมอนส์นะครับซึ่ง <laughs> ผมไม่ได้เล่น Blox Fruits นะครับแต่เพื่อนผมมาเล่นให้แล้วผมก็มาเล่นต่อแต่ผมก็พอรู้คร่าวๆวิธีการเล่นอยู่ว่ามันเล่นยังไงนะฮะนี่ก็ตีมอนไปแล้วก็ปล่อยพลังใส่มอนนะฮะโอ้โห นี่เลย <laughs> ก็ลืมถามไปเลยนะครับว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยวันลอยกระทงวันที่เจ็ดกับวันที่แปดนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นสองวันในที่ลอยกระทงที่ผมเห็นนะ เอาจริงๆแล้วก็ ผมก็ไม่มีคู่ลอยครับก็จากที่เห็นไปยังต้นคลิปที่แล้วเมื่อกี้นะฮะ ใช่เลยครับผมไม่มีคู่ <laughs> จากที่คนดูเห็นฝีมือผมในการเล่น Blox Fruits แล้วครับก็เห็นเลยเลยครับว่าไม่ธรรมดากับการฟาร์มมอนจริงๆนะครับเพราะว่าเออผมก็เล่นมาก่อนหน้านี้เคยเล่นมาแล้วแหละตั้งแต่อ่าผมเล่นตั้งแต่เวลประมาณเจ็ดสิบกว่าๆละมั้งถ้าจำไม่ผิดอะนะใช่ครับผมเล่นประมาณเจ็ดสิบกว่าๆแล้วก็ถึงร้อยแล้วก็เลิกเล่นไปเลยเพราะว่า โทรศัพท์ผมตอนนั้นมันพังด้วยแล้วก็มาเปลี่ยนเครื่องใหม่เล่นทีนี้มันก็เลย <laughs> มันก็เลยเป็นอย่างนี้มันก็เลยไม่ได้เล่นมันก็เลยกระตุกอย่างที่ทุกคนเห็นในไลฟ์นี่โอ้โห ผมว่าอีกตัวนี้ก็เป็นตัวสุดท้ายแล้วที่เราจะได้อัพแล้วที่เออไม่ใช่ดิที่เราจะเสร็จอ่าอ่าอ่าภารกิจนี้นะฮะ โอ้โหนี่ไงโอ้ย level up เลย แบบนี้ขอนำเสนอแบบนี้ชื่อว่า Rainbow Friends นะครับเนี่ยไลฟ์ก็เห็นกันนะฮะว่าผมเนี่ยเคยเล่นไปแล้วซึ่งกระตุกมาก แต่คราวนี้ก็ ถามว่ากระตุกไหมก็มันก็มีกระตุกแค่บางช่วงนะ ที่ผมเล่นมา ใช่แบบนี้มันเอ่อ <coughs> แบบนี้หน้าที่ของเราก็คือต้องหากล่องเหมือนต้องเล่นภารกิจอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ไม่เข้าใจนะว่ามันเล่นยังไง เพราะว่าผมก็เล่นมานิดเดียวนะฮะซึ่งเล่นไปก็เล่นไม่รู้เรื่องไปด้วยนะฮะ บอกเลยว่าถ้าเล่นไม่รู้เรื่องนี้ก็เดินเกมไม่เป็นเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเล่นคนเดียวเนี่ย ยังดีที่เรื่องเอ่อยังดีที่ผมเนี่ยเล่นสุ่มกับคนอื่นนะผมเล่นสุ่มกับคนอื่นโอ้นี่นี่ตรงนี้จะแหลกนะซึ่งผมหันไป บางช็อตมันกระตุกนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมันกระตุก ตอนนี้เราก็ได้กล่อง B มาหนึ่งกล่องนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าทางไปมันอยู่ตรงไหนนะฮะก็เดินวนอยู่แถวนั้นแหละ ก็จะหาทางไปเจอนะฮะ บางทีมันก็ไปถูกแล้วแหละ แต่มันก็ลืมไง เออ มันลืม มันลืมบางทีมันก็อาจจะเดินผ่านบ้างนะ ไม่แน่ใจว่าเดินผ่านหรือยังมาเมื่อกี้ เพราะว่าผมไม่ได้มอง อาจจะมองแต่ว่า <laughs> มันไม่ได้อยู่ในระยะสายตา มันก็อาจจะอยู่ในระยะสายตา แต่มองไม่เห็นแค่นั้นแหละ อันนี้นะฮะที่ผมที่คุณเห็นเมื่อกี้นะฮะ ก็คือว่ามันกระตุกมากผมเลยลองปรับขึ้นดูนะฮะ เผื่อว่ามันช่วยอะไรนิดหน่อย แต่ก็ช่วยนี่ นี่ไง นี่ไง แต่ก็ช่วยนะครับผม ช่วยรู้สึกว่าลื่นขึ้นนะฮะ ตอนที่ผมปรับต่ำนี่มัน มันต้อง เหมือน เหมือน เหมือนเครื่องมันพยายามโหลดแมปอยู่เรื่อยนะฮะผม ใช่ คือมันพยายามโหลดแมปไปเรื่อยๆนะฮะ ก็เลยแบบว่าทำให้เครื่องผมแหลกนะฮะ นี่ อุ้ย นี่ไง นี่ไง กูเจอ แล้วกูก็ตาย สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มีกระต่ายเลี้ยงแล้วอ่ะเนี่ย
ชอบกระต่ายเหรอไม่ชอบแมวเหรอแมวแมวสวยกว่าหนูตัวนะตอนเนี้ย
เขาคุยอะไรกันวะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะน้องน้องหัดเลื้อนหน่อยน้องไปไหนแล้ว
เป็นไรครับเป็นไรครับ เป็นไรครับ
ไม่มีใครเอาแมวค่ะเขาบอกว่าแมวแมวมีเจ้าของแล้ว
มันไปไหนแล้ว
กูจะตอบอะไรดีวะ โอ้โอ้โอ้กิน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 อาหารแมวไหมกินอาหารแมวไหมเดี๋ยวให้กิน
กินครับกินกินกินขอกีหลังหน่อย
อ้าวคุณแม่เดี๋ยวผมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวครับกินกินมาครับกินเปล่าครับ
กินครับกินขอกีหลังหน่อย
โอ้ยแม่กินก๋วยเตี๋ยวด้วย <laughs> ขอก๋วยเตี๋ยวสักเส้นหนึ่งหน่อยครับก๋วยเตี๋ยวเส้นหนึ่งอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเส้นหนึ่ง
โอ้ไม่โคตรไม่ค้าไม่ขายไม่กินแล้ว
เอ้า
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมสั่งให้เอ่อแมวแมวคุณแม่จ่ายนะคุณคุณจ่ายนะเดี๋ยวผมสั่งให้
แมวมีหกพันอ่ะคุณจ่ายได้ไหมแมวมีแค่หกพัน
ผมผมผมมีแค่ห้าบาท <laughs> ไปแล้วผมไม่มีตังค์ครับพี่
ไปไหน
เอาตังค์มาคืนก่อน
ขอตังค์หน่อยครับขอตังค์หน่อยครับ
ถ้ามันให้ได้ให้นานแล้วเนี่ย
คุณคุณคุณแม่ต้องมาต้องมามาลอยกระทงเป็นคู่ผมนะคุณ
ได้ครับได้ได้
ผมไม่มีคู่ลอยกระทงอ่ะพี่ <laughs> เมื่อวานนี้ผมผมไม่ได้ลอยกระทงอ่ะโอ้ใครเปิดไอติมมาเนี่ยกระทงวันนี้ไม่มีใครลอยสักคนคู่ฉันนั้นไม่มีใครมาลอยไม่มีใครลอยกระทงด้วยเลยเดี๋ยวเราจะลอยกระทงคนเดียวนะฮะ
แมวตกน้ำค่ะช่วยด้วย
เธอ
ลิขสิทธิ์กูมาเต็มเลย
แต่ก็ยังไม่ แต่
อะไรวะเนี่ย
พร้อมจะหัวร้อน
วันกูเจอแต่กับอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ย ปวดหัว พอแล้วนี่โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้วเมมจะเต็มแล้วเนี่ยตอนเนี้ย